สวัสดีค่ะทุกคนครูธัญนะคะ วันนี้ครูธัญจะมาสอนเคล็ดลับนะคะ ผิวที่ห้อยย้อยย้วยแก้มที่ห้อยย้อยด้วยการใช้ Jade Roller กับกัวซาค่ะ สิ่งแรกเราต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจดก่อนนะคะ เราก็จะเพิ่มเติมความแข็งแรงของผิวด้วยคอลลาเจนนะคะ ใช้คอลลาเจนทาบำรุงลงบนผิวหน้า หมุนวนเบาๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวน้ำมันมะรุมตัวนี้ค่ะ ช่วยเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวในขณะการนวดนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้ผิวแห้งเด็ดขาด เรามาเริ่มต้นนะคะ ใช้ Jade Roller กลิ้งลงบริเวณที่คอก่อน ตรงนี้จะช่วยระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองให้ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะ ผิวที่ห้อยย้อยย้วยเนี่ยเกิดมาจากน้ำเหลืองคั่งด้วย และเน้นบริเวณจุดตรงนี้นะคะ ที่อยู่หลังหูช่วงตรงนี้ใช้กัวซาตรงแท่งแหลมๆตรงนี้เห็นไหมคะ ขูดลงไป ตรงจุดนี้นะคะ อยู่ใต้หู หมุนลงไปเนี่ยจะรู้สึกกึกกรึกกึกกรึกกึกกรึกบริเวณตรงช่วงนี้ แก้มที่ห้อยคล้อยตรงนี้นะคะ ก็ใช้ตัว Jade Roller นวดกล้ามเนื้อก่อน เราเลาะไปนะคะ บริเวณตรงกรอบหน้า หลังจากนั้นนะคะ ตรงช่วงนี้ แก้ม แก้มที่ห้อยคล้อยย้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใต้คอ เลาะบริเวณตรงช่วงโหนกแก้ม บริเวณช่วงที่ห้อยย้อย เพียงแค่นี้ค่ะก็สามารถช่วยสำหรับสาวๆที่มีปัญหาผิวห้อยย้อยย้วยได้แล้วค่ะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบบ